โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม ItsIceZ กันเช่นเคย วันนี้เราก็จะมารีวิว add-on ดาบคาตานะกันอีกแล้วนะทุกคน ซึ่งเป็น add-on ที่ เวอร์ชัน 2.0 นะทุกคน ก็ ซึ่งมันจะมีเพิ่มเติมอะไรมาบ้าง นั้นก็ไปดูกันได้เลยนะ
君の手を握るよ。朝が来て昼が来て夜になり、今日も一日楽しかったよねって笑い。
ก็มาดูในส่วนของดาบกันนะทุกคน ดาบก็จะประมาณนี้เลย นี่ทั้งหมดมี 13 เล่มนะ จากที่ไปนับมา แล้วก็ มี ชิ้นส่วนในการ craft ดาบพวกนี้ด้วยนะ ก็ผมก็จะไม่รู้วิธี craft นะ คือยังไงก็ ไปหาวิธีกันเอาเองนะ ซึ่งมัน จะเป็นแบบไหนก็ไปดูเลยนี่ ดาบอันแรกนะ ไอ้ที่ทุกคนสงสัยไอ้ตัวอักษรข้างล่างนั้นนะ ก็ มันเป็นอักษรที่ damage ใช่ไหม ที่เช็ค damage อะ เดี๋ยวนะ โอ๊ยโอ๊ยตีไม่ถูก แล้วก็มันมีสิ่งที่เพิ่มเติมมาด้วยนะ เพิ่มเติมอะไร ซึ่งนั่นก็ไม่ได้แค่วิธี craft นะ วิธี craft ก็เนี่ย มันบอกด้วยอะนะ ก็ไปหากันเอาเองนะ ก็ ในเมื่อทุกคนทิ้งดาบนี้ใช่ไหมครับ ก็มันจะเหมือนของ PC เลย นี่ เห็นไหมทุกคน เหมือนมากทุกคน ดีไซน์ก็ออกมาดีนะ คือถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะ ก็ นี่ไง ก็เพิ่มดาบมาหลายเล่มเลยนะ มากกว่าอันเก่าซะอีกนะ ซึ่งดาบแต่ละเล่มมันจะมี skill ด้วยนะ ก็แค่กดย่อนะ แล้วก็กดฟัน ซึ่งวิธี ใช้ skill ก็ประมาณนี้นะ แต่ละอันมันจะไม่มีนะ skill นะ ก็มาดูอันนี้เลยนะ นี่ มันจะไม่มี skill นะทุกคน ไม่มี skill แล้วอันนี้แล้วมันอะไรวะ เวลาฟันธรรมดาก็จะระเบิดนั่นเองนะ เดี๋ยวเอาใหม่ skill มันเป็นอะไรอ่ะ ถ้าทุกคนรู้ทุกคนก็บอกกันด้วยนะ เนี่ย อ๋อ เวลาฟันศัตรูรอบข้างเราก็จะติดพิษนั่นเองนะ โอ้ ต่อไปก็อะไรเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนะ อันนี้ก็ไม่มี skill นะ แต่ ลองดูอันนี้นะ มันก็ธรรมดานั่นเลยนะ ก็อันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะ ก็ต่อไปอันนี้เลย ในเมื่อฟันนั้นนะ ในเมื่อ ยังไงล่ะคือในเมื่อกดโจมตีใช่ไหม มันจะมีสายฟ้ามาด้วยนะ ลองกดย่อดู กดย่อ เวลากดย่อมันจะไม่มี skill นะ ก็ไปอันนี้เลย อันนี้ ไม่มี skill นะ ลองกดย่อดู มันก็ไม่มีเหมือนกัน แล้วอันนี้ล่ะ อะไรเนี่ยยูสกิคาตานะ ถ้าผมไม่ได้อ่านชื่อดาบเล่มไหนก็ขออภัยกันด้วยนะ อันนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์ใช่ไหม โอ้เนี่ยมีแล้วมีแล้ว ก็ ความสามารถของดาบพวกนี้ก็จะมีประมาณนี้กันเนาะ ก็ไปดูเล่มต่อไปกันเลย ถ้าโทรศัพท์ผมอาจจะน่วงๆหรือเล็กนิดๆหน่อยๆนะ ก็ขออภัยกันด้วยนะ ก็มาดูอันต่อไปกันเลยนะ ก็ดาบไม้นั่นเองนะ มันก็ไม่มี skill เหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ผมรีวิวไปแล้ว แล้วอันนี้ล่ะ Frozen Ice Katana เป็นดาบน้ำแข็งใช่ไหม นี่มัน ไม่มี skill นะ แต่ว่าลองกดย่อ แล้วกดฟัน ตามจริงมันก็มีน้ำแข็งรอบๆตัวนะ skill ของมันก็ เวลากดย่อนะใช่ไหม ก็เวลาเราโจมตีตัวไหนนะ น้ำแข็งก็จะเกิดตรงนั้นนะ กับสิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะ สิ่งมีชีวิตนะ นี่ไง ก็เป็นแบบนี้เลย ไปอันต่อไปกันเลยนะ อันต่อไปก็ อะไรเนี่ย Fog Moon คาตานะ อะไรเนี่ย Fog Moon คาตานะ Black Fox ก็ หมาป่าตอนกลางคืนใช่ไหมจิ้งจอกตอนกลางคืน ไม่ใช่หมาป่า ผมก็ไม่รู้นะ ก็อ่านมั่วๆนั่นแหละ อ่านมั่วแปลมั่วนะ ในเมื่อเวลาโจมตีมันจะมีเอฟเฟกต์นะ ลองกดย่อดู โอ้ เวลากดย่อมันจะมีวงเวทนะทุกคน นี่ เอ้า ทำไมมันไม่มี อ๋อเนี่ย ก็ไปต่อไปกันเลยก็ อะไรเนี่ย โกเคนอะไรเนี่ย ก็อ่านไม่ออกนะขออภัยด้วย มันจะไม่มี skill ใช่ไหม แล้วนี้อ่ะ เอ้ย อ๋อ มันจะมาเป็นคลื่นดาบนั่นเองนะทุกคน นี่คลื่นดาบ มันมาแบบคลื่นนะ แล้วอันนี้ล่ะ เบรฟคาตานะ ลองมาดู skill กันดู โอ้โอ้โอ้ย ดูเหมือนว่ามันจะให้ สถานะอะไรก็ไม่รู้นะ ก็การรีวิวดาบมันก็มีประมาณนี้นั่นแหละเนาะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว add-on ดาบคาตานะนั่นเองนะครับ เย่ซึ่งเป็น add-on 2.0 เนาะ ก็มันเพิ่มมาแค่ดาบนะ แล้วก็วิธี craft นั่นเองนะ ก็ส่วนการถือนั่นก็จะเป็นปกตินะ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะ ถ้าหากคนดูที่เข้ามาใหม่นั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยเนาะเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะ ส่วนลิ้งโหลดผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็เครดิตด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไซโยนาระ แล้วเจอกันทุกคน